สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้เราจะมีแนวทางการเสี่ยงโชคยังไงบ้าง เพื่อให้ทุกคนเฮงๆรวยๆในวันนี้กัน แล้วก็ถ้าใครอยากจะเอาเลขในวันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ของวันพรุ่งนี้ยินดีนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แนวทางตรงๆ ของวันที่ 1 กันยายนแก้วลงไปแล้ว เป็นแนวทางเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ก็ไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้แต่ถ้าใครเกิดวันพฤหัสย้ำไว้นะคะ วันนั้นคลิปอันนั้นแก้วพูดผิด จะพูดวันพุธ2ครั้ง แต่อันที่ถือไพ่พระพิรุณนั่นคือวันพฤหัสนะ ย้ำไว้ก่อนนะคะ ตั้งใจดูแล้วเดี๋ยวคุณจะรวยค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคอะไร อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ แล้วก็ ฝากกดเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยด้วย ถ้าใครอยากจะรวยก็เข้า QR ด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จองคิวทางนี้เลยค่ะ เช็คดวงกับหมอแก้วแม่นชัวร์ยินดีเสมอนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวทางวันที่ 31 ควรจะเสี่ยงโชคเลขอะไร และเลขอะไรเป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะคะ ขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์กับวันพฤหัส อาทิตย์กับพฤหัสแก้วแนะนำอย่างนะคะว่า ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานค่ะ การทำบุญจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอาทิตย์และวันพฤหัส ขอให้มั่นใจตัวเองวันนี้ฉันไปทำบุญมาปล่อยปลามาเท่านี้ค่ะหรือทำบุญลงศพมาเท่านี้ทำบุญ โอนให้พระเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือดูเลขใบเสร็จก็ได้ ของการอนุโมทนาบุญรับรองเฮงค่ะ อาทิตย์กับพฤหัสนะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์พระทักษะ ขึ้นไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะวันนี้อย่าคิดมากอย่าดราม่าอย่าคิดลบถ้าคิดลบชีวิตจะติดลบจำเอาไว้ เลขที่ต้องซื้อนะคะ คือเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบายค่ะเจ็บป่วยและไม่สบายซื้อไปเลย แต่ถ้าสมมุติเราแข็งแรงดีเราไม่ได้เจ็บป่วยเลย ลองไปดูว่าใครเจ็บป่วยแล้วคนรอบตัวเราเขาจ่ายค่ายาไปเท่าไหร่ หรือเจ็บป่วยวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยทั้งหมดจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์ คนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ เลขรถ เลขการเดินทาง ถ้าใครไม่มีรถ นั่งรถแท็กซี่ นั่งรถเมล์นั่งรถแก๊ปสายอะไร ทะเบียนอะไรซื้ออันนั้นนะจ๊ะคนวันอังคาร ส่วนคนวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง ใครมีแฟนซื้อเลขแฟนเลขเกี่ยวคนรักได้เลย ถามเขาเลยว่าเขาชอบเลขอะไรก็ได้เช่นกันนะคะ วันพุธเกี่ยวกับคนรักนะ ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้เลือกคนที่คุณรักที่สุดในตอนนี้ จะรักแม่รักเพื่อนรักพี่น้องรักใครที่สุดซื้อเลขอันนั้นนะจ๊ะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ำเลขเกี่ยวกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้วก็รู้แล้วว่าแก้วจะซื้อเลขอะไรเพราะเมื่อเช้าเพิ่งบ่นกับปู่เวสสุวรรณอยู่ก็ รู้แล้วว่าจะต้องซื้อเลขอะไร แต่พวกคุณล่ะถ้าไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบูชา ลองซื้อเลขกำลังวันก็ได้ คนที่เกิดวันที่ 6 เลขกำลังวันนะคะ คือ 21 ย้ำให้แล้วนะ เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนเกิดวันศุกร์แต่ถ้าไม่รู้แบงค์ไม่รู้จะซื้ออะไรลองซื้อเลขกำลังวันของคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือ 21 ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ขึ้นพระขันธกุมาร เทพแห่งสงครามเทพแห่งชัยชนะ ชนะทุกศึกนะคะ คนเกิดวันศุกร์ Kaew แนะนำว่าให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เอ้ยขอโทษค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ย้ำนะคะ คนเกิดวันเสาร์ซื้อเลขคนอายุน้อยที่สุดในบ้าน ถ้าบ้านหลังนั้นมีคุณคนเดียวคุณก็ซื้อเลขตัวเองนะจ๊ะ โอเค จบกันไปแล้วนะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชค อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกหวยแล้วแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ ย้ำอีกทีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ 21 ค่ะ กำเลขกำลังวัน โอเค เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ